ถัดมาราย 13 มาเหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้ทนายตั้มพาราย 13 ก่อนจะขึ้นไปพบตำรวจวันนี้ราย 13 ถามพฤติกรรมว่าเกิดอะไรขึ้นราย 13 บอกว่านักการเมืองคนนี้ไปขอเบอร์เขาจากเพื่อนแล้วพยายามจะตามจีบที่สำคัญก็คือราย 13 คือปี 57 นักการเมืองคนนี้หลอกว่าลืมของไว้ที่ออฟฟิศแต่จริงๆคือจะพาน้องไปที่ห้องนอนฮะพอไปถึงห้องนอนก็ผลักน้องเข้าไปในห้องน้องบอกว่าพยายามจะกรีดร้องพยายามจะหนีน้องอ้างว่าน้องมีประจำเดือนแต่สุดท้ายน้องเองก็ถูกข่มขืน นี่ราย 13 แล้วนะฮะพฤติกรรมของราย 13 ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกอันนี้ลืมของ 12 นะมอมยาเหตุการณ์สำหรับราย 13 บอกเลยเนี่ยนะครับผู้ชมฮะ ตอนนั้นเองเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาพูดไม่ได้เพราะถึงพูดไปคนก็ไม่เชื่อ หลังจากนั้นชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นตราบาปวันนี้ได้ออกมาพูดเป็นการปลดล็อกชีวิต และพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเอาจริงตอนแรกเนี่ยเหมือนกับตัวเองก็ไม่มั่นใจว่ากฎหมายจะเอาผิดได้ กำลังจะบอกไปถึงนักการเมืองคนนี้ว่าอย่าปฏิเสธอีกเลยหลักฐานมันจะมัดตัว
การล่อลวงอะค่ะไปยังที่พัก แต่อ้างว่าเป็นออฟฟิศอะค่ะก็มีการกระทำชำเราเกิดขึ้นก็วันนั้นได้มีการนัดเจอกันนะคะแต่เราเลือกที่จะไปเจอในที่สาธารณะแต่เขาก็บอกว่ารีบขึ้นรถมาก่อนพี่ลืมของเดี๋ยวจะต้องไปเอาที่ออฟฟิศเราก็คิดว่าตรงนั้นเป็นออฟฟิศแต่ว่าเราขอรออยู่ข้างล่างเขาบอกว่าไม่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย เดี๋ยวตรงนี้มันอันตรายมันมืดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเป็นออฟฟิศก็ขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บล็อก เข้าไปห้องแรกอะค่ะก็ล็อกประตูเลยแล้วหันไปทางด้านซ้ายมือมันก็คือห้องนอนแล้วเขาก็ผลักเราเข้าห้องนอนแล้วก็ กระทำชำเราเลยค่ะยื้อกันอยู่ประมาณ3ชั่วโมงอ้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้หญิงคนนึงจะคิดได้แล้วว่าจะต้องทำยังไงก็ไม่รอดที่หนูบอกว่าหนูจะแจ้งความนะคะเขาก็เหมือนแบบหัวเราะแบบ <laughs> ใครจะไปช่วยเธอได้ ใครจะเชื่อเธอเธอรู้ไหมฉันเป็นใครพ่อฉันเป็นใคร อย่างเงี้ยค่ะ
เขาพูดประโยคนี้
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกหมดหนทางค่ะรู้สึกว่าก็จริงอ่ะเราจะไปสู้อะไรเขา
แต่วันนี้ตัดสินใจออกมาสู้
ค่ะ วันนี้ไม้ซี่จะมางัดคอนกรีตค่ะ
อืม
คือหลายเสียงออกมามันก็หนักแน่นมากขึ้นแล้วทุกคนไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอกันเลยกับพูด พฤติกรรมของเขาได้เหมือนกัน
อืม
มันรู้สึกว่าเราดูถูกตัวเองด้อยค่าตัวเองรู้สึกเราไม่มีค่ามันเป็นตาบาปชีวิตอะค่ะ แต่วันนี้รู้สึกได้ปลดล็อกรู้สึกว่าเสียงที่เราพูดมีคนได้ยินมีคนพร้อมที่จะฟังให้กำลังใจและ support
คุณผู้ชมครับนี่คือ 13 รายนะฮะ ภาพต่อไปนี้เราคงไม่สามารถเปิดภาพให้คุณผู้ชมเห็นหน้าเห็นตาเขาได้ต้องรักษาสิทธิ์เพราะว่าจะมีบางคนที่พร้อมสู้เปิดหน้าแต่อีกหลายคนเขาต้องมีชีวิตไปต่อคุณผู้ชมเชื่อไหมพอทนายตั้มพารายที่ 13 มาถึงปรากฏว่าวันนี้ 14 15 และ 16 ทยอยเดินทางมานะครับ โดยทนายตั้มเนี่ยเป็นคนลงไปรับเองโอ้โห
อืม
คุณผู้ชมฮะทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยวันก่อนวันช่วงวันเสาร์ทนายตั้มบอกมีประมาณ20คน
ค่ะ
เรายังนึกว่าทนายตั้มบอกขนาดนั้นเลยเหรอสุดท้ายมีตัวตนจริงๆฮะ นี่ลาย14เดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ14 15 16 คุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ทุกคนเนี่ยโดนพฤติกรรมคือลวงไปหาที่ห้องหรือไม่ก็เหมือนกับจะไปคุยเรื่องงาน
นี่อยู่ข้างในก็มีค่ะ ค่ะ
คือทั้งหมดเนี่ยนะฮะ16รายทนายตั้มเองเนี่ยได้รวบรวมเอาไว้ทั้งหมดแล้ว คือก็ได้สอบถามทางทนายตั้มเหมือนกันว่าแล้วถ้ามันมีคนอื่นไหมทนายตั้มเช่นอันนี้ตามข้อกฎหมายนะไม่ได้ไปซ้ำเติมเหยื่อสมมุติว่าคุณไปครั้งที่1แต่คุณไปอีก2 3 4ไอ้อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ถูกมองได้ไหมว่าคุณสมยอม
อ๋อ
ทนายตั้มบอกอันเนี้ยมันก็มีสิทธิ์แต่ขณะเดียวกันมันต้องย้อนกลับไปดูทีละเคสนะอย่างบางเคสไหนเนี่ยอย่างส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไปเจอ2 3 4เนี่ยไอ้ครั้งที่1เนี่ยไม่สมยอมแต่มันเหมือนกับบางคนเคยโดนขู่ก็เลยจำเป็นต้องไป2
อืม
3 4เอาแหละทั้งหมดนี้จะต้องไปพิสูจน์กันวันนี้มันมีมุมที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะทางด้านน้องคนที่ออกมาแฉคลิปคุณผู้ชมฮะคือถ้าใครได้ฟังคลิปเสียงเนี่ยแน่นอนที่สุด ในคลิปตัวนี้เนี่ยมีการเหมือนกับจะให้ผู้ชายยอมรับแต่เขาไม่ยอมรับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวลองเปิดคลิปเสียงอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะให้คุณผู้ชมลองฟังสักนิดหนึ่งและเดี๋ยวมันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องข้อกฎหมายลองฟังดูหน่อยฮะ
ใช่ผู้ชายขอโทษ
ทำไมพี่ไม่รับอ่ะ
มีเรื่องการ นั่นคือขอสวดมนต์ให้พี่นะอย่าเพิ่งพูดอะไรมากตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้องคุยกับท่าน นะครับ
พี่ขอคุยก่อนได้ไหม
มีอะไร ไม่จริงๆเพราะว่าพี่เฮ้ยเธอ พี่
ทำไมพี่ไม่รับอ่ะ
มีเรื่องการ ท่าน
แต่ก็โดนเหมือนผู้หญิงคนอื่นนะ
ไม่ใช่อยู่
น้อง18ก็ไม่ได้โกหกเราก็เจอกันที่รูฟท็อปพี่ก็กอดหอมที่ในลิฟต์อ่ะ
ไม่ใช่อยู่ ไม่ใช่อยู่ขอร้อง
เราก็เจอห้องนั้นที่แบบที่เขาแฉกันจริงๆอ่ะ เราก็เจออ่ะทำไมพี่ไม่สำนึกผิดบ้างอ่ะ
พี่ไม่ทำเฮ้ยอยู่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงไม่ได้ทำเลย
พี่ออกไปขอโทษทุกคนเถอะอันไหนจริงอันไหนไม่จริงพี่
ไม่ใช่ยูฟังก่อนคนแรกคนที่สองมันก๊อปปี้ตามคนแรกมันเป็นกระบวนการเลยเข้าใจหรือเปล่ามันก๊อปปี้
เขาจะทำอย่างนั้นทำไมผู้หญิงจะออกมาพูด
คุณผู้ชมฮะนี่คือส่วนหนึ่งที่บรรดาเหยื่อพยายามจะติดต่อไปพูดคุยกับนักการเมืองคนนี้ ล่าสุดเนี่ยนะครับเราได้สอบถามไปยังทนายเดชากิติวิทยานันท์ถามทนายเดชาว่าอย่างกรณีที่เกิดขึ้นทนายเดชามองว่าอย่างเคสแรกที่ออกมาเปิดเผยน่าจะมีพยานหลักฐานที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเคสที่ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คือมันยังไม่พ้น3 เดือน
น้องหนุย
อันนั้นแหละที่สามารถที่จะพอจะเอาผิดได้ ส่วนคนอื่นๆว่ายังไงบ้าง
คือมองว่าต่อให้มีพยานหลายๆคนที่แม้จะพูดตรงกันแต่ถ้าผู้ต้องหาปฏิเสธแล้วมันไม่มีหลักฐานศาลก็ไม่สามารถเอาผิดได้ทนายเดชาเทียบเหมือนกับคนค้ายาค่ะอาจจะรู้มาว่าเฮ้ยเคยค้ายาแบบนี้มาตลอดชีวิตแต่พอโดนจับบอกว่าไม่ผมเคยทำครั้งแรกถ้าศาลไม่มีหลักฐานว่าก่อนหน้านี้เขาเคยกระทำกับเหยื่อรายอื่นๆมาสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไม่ได้สมทบกันไปตามที่เราคาดหวังนะคะมันก็จะเป็นความผิดแค่กรรมเดียวก็คือคดีที่เกิดขึ้นกับน้อง18ที่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกต้องทีมกฎหมายของทางด้านทนายตั้มเองเนี่ยก็จะต้องเตรียมพร้อมเรื่องของหลักฐานแล้วก็พยานแต่ละคนเพราะเชื่อว่าทีมกฎหมายของนักการเมืองก็จะต้องจ้างมือดีที่มีความรอบคอบพิจารณาจากการที่เขามารายงานตัวรับทราบข้อหาก่อนที่จะมีข่าวว่าหมายจับออกทำให้ได้ประกันเลยแล้วสุดท้ายในการเดินเกมครั้งนี้ทางฝั่งของนักการเมืองเองเชื่อว่าน่าจะมีทีมทนายความที่เก่งพอสมควรค่ะ
เพราะก็เป็นคนมีชื่อเสียงแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็แจ้งไปแต่ต้องมีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานอย่าไปแจ้งเสี่ยง นะอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนี่พูดในฐานะที่เป็นนักกฎหมายนะ ก็ผู้ต้องหาก็อาจจะฟ้องกลับเหมือนคดีลูกความผมนี่ก็ฟ้องกลับ แล้วก็มีมูลแล้วก็ศาลออกหมายจับตัวผู้หญิงนี่ก็หนีไปหรือคดีรมช.จำได้ไหมนะพาผู้หญิงเข้าโรงแรมนะก็ปรากฏ นะมีเพศสัมพันธ์เสร็จก็เก็บอสุจิไว้เอาไปแจ้งความว่าโดนข่มขืนสุดท้ายโอละพ่อไม่ใช่อ่ะ เป็นการสมยอมแล้วแบล็กเมย์ตบทรัพย์ในคดีนั้นนะลองเข้าไปใน Google มีรมช.นะพาผู้หญิงเข้าโรงแรมถูกตบทรัพย์แล้วก็เก็บน้ำอสุจิ ข่าวใหญ่เลย ตอนที่เขาก็ทำอนาจารผมไม่ได้นั่งอยู่ข้างๆอ่ะ นะเปิดก็เปรียบเหมือนคดีแตงโมผมไม่ได้นั่งอยู่บนเรือเพราะนั้นตอบไม่ได้แต่ว่ามันก็ทำให้คิดได้หนึ่งได้รับความเสียหายจริงๆถูกล่วงละเมิดจริงๆมีการกระทำความผิดจริงก็ได้หรือเป็นเรื่องเกมการเมืองก็ได้ นะเพราะพรรคประชาธิปัตย์ตัวเต็งอันดับ2นะครับอันดับ2คะแนนรองจากชัชชาติสมมติ <coughs> นะ ภาพลักษณ์แบบนี้เสียกระทบกับพี่เอพี่เอกระทบและใครนะครับที่จะได้ประโยชน์จากคะแนนเสียงคราวนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งไปตัดสินใครว่าเขาทำผิด
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ